นี่ลงมานี่โอกาสเยอะเหมือนกันครับ
อืมโรซ่าตรงนี้โอ้โหยังขวางเอาไว้ได้ครับกาซิโอใช้พลิกเอาบอลกลับมาให้อิรฟาน จ่ายทะลุมาของณัฐพลวรสุดตรงนี้เก็บได้ออกขวา ไปที่สันติภาพสันติภาพมีเวลาในกรอบมีธีรศิลป์ผ่านตรงนี้ก็ยังติดบล็อกของคอไดฮีอีกทีหนึ่งครับจังหวะสองเปิดเข้ามาธีรศิลป์ได้ป้องตรงนี้ดอกสองหนึ่งครับโอ้โห
โอ้โห
โอกาสไม่เยอะแต่ว่าพอเข้าหัวธีรศิลป์เป็นเรื่องเลยครับ
โอ้โหคมสุดๆเลยครับลูกนี้ของธีรศิลป์ แดงดาโอ้โหยังไว้วางใจได้เสมอจริงๆครับเจ้ามุ้ย ประตูที่หกของเขาในฤดูกาลนี้ครับ บอลขอให้ถึงครับโหคมจริงๆครับ โอกาสของ บี จี เนี่ยเริ่มมามีมากขึ้นในช่วง ห้าหก นาทีหลัง ก่อนที่ได้ประตูนี้นะครับ แต่ดูครับ สันติภาพไม่ล้ำหน้าครับมีห้อยอยู่ แล้วขึ้นมงกดตรงนี้เนี่ยโอ้โห สมบูรณ์แบบมากๆครับมงแล้วเนี่ยครับโอ้โหย้อนทางผู้รักษาประตู ขนาดมีคณะเศษเนี่ยพยายามจะเข้าไปหม่งตรงนั้นนะครับ แต่เนี่ยครับเข้าของคณะเศษเองก็ กระโดดไปตรงนั้นมันเข้าศีรษะของธีรศิลป์ไปแล้ว สองต่อหนึ่งครับ บี จี กลับมาแซง